ต่อไปเราไปต่อชุดที่5เลยนะครับชุดที่5ก็คือการบริหารการจัดการชั้นเรียนข้อนี้เนี่ย ว่ายากก็ยากว่าง่ายก็ง่ายแต่ถ้าเข้าใจแล้วก็ได้คะแนนฟรีๆ นะครับคือการบริหารจัดการชั้นเรียน นะครับก็ เราก็ดูให้ละเอียดเลยแล้วก็ทำความเข้าใจอยู่ง่ายนิดเดียวมันมีทริคอยู่นิดเดียวเลย ในหัวข้อนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยให้ทำความเข้าใจว่าในเรื่องการบริหารการจัดการชั้นเรียนเนี่ยมันจะมี ชั้นเรียนเนี่ยมันจะมีอยู่2ลักษณะคือกายภาพ กับชั้นเรียนที่เขามองว่าคือประสิทธิภาพ เนี่ยห้องเรียนจะมีมันคือกายภาพเนี่ยหมายความว่าอาคารสถานที่สิ่งก่อสร้างทุกอย่างเลยโต๊ะเก้าอี้นักเรียน ส่วนประสิทธิภาพเนี่ยคือเมื่อห้องเรียนเนี่ยกายภาพเรียบร้อยสภาพเรียบร้อยแวดล้อมดีเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อให้การจัดการเรียนรู้เนี่ยเกิดประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล เป็นเหตุและเป็นผลนั่นเองอันนี้ก็คือเหตุตัวนี้ก็คือผลนั่นเอง นะครับห้องเรียน2รูปแบบเนี่ยเวลาเป็นงานวิจัยหรือเขาศึกษาใน2เรื่องเนี่ยมันก็จะโฟกัสอยู่ที่ตรงเนี้ย เวลาเราไปกำหนดประเด็นเราก็กำหนดอยู่แค่2เรื่องก็พอห้องเรียนกายภาพกับห้องเรียนประสิทธิภาพ เรียกอย่างหนึ่งว่าไอ้ห้องเรียนประสิทธิภาพเนี่ยหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าห้องเรียนจิตวิทยาก็ได้ จิตวิทยานะครับส่วนห้องไอ้กายภาพเนี่ยเป็นก็จะเป็นห้องเรียนเชิงสิ่งก่อสร้างโต๊ะอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมต่างๆนะครับซึ่งจะทำให้เป็นผลดีที่ตามมาต่อการเรียนรู้ก็คือเรียนรู้มีประสิทธิภาพนั่นเองก็จะเป็น2รูปแบบเป็นเหตุเป็นผลของกันและกันเราก็ไปดู ข้อที่1ครับข้อใดเป็นเท็จเกี่ยวกับตัวนี้นะจ๊ะนะ เป็นเท็จเกี่ยวกับการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดี เป็นการบริหารจัดการชั้นเรียนก็ชั้นเรียนอันที่1กับอันที่2เมื่อกี้เนี่ย ครูจัดบรรยากาศการเรียนรู้ครูจัดข้อมูลสารสนเทศมีการกำกับดูแลที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดบรรยากาศชั้นเรียนตัวนี้เป็นห้องเรียนเราก็แทนค่าเลยประสิทธิภาพ ครับเป็นจริงนะ ข้อมูลสารสนเทศตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของข้อมูลสารสนเทศเนี่ยเป็นเรื่องประสิทธิภาพ เป็นข้อมูลถ้าเป็น Data เฉยๆนะ อันนี้เป็นประสิทธิภาพ การกำกับดูแลชั้นเรียนตัวนี้เป็นกายภาพ การควบคุมมีให้ นักเรียนออกจากห้องเรียนก็เนี่ยได้แต่ตัวนี้เป็นการปฏิเสธอะไรประสิทธิภาพกับ กายภาพข้อนี้ไม่จริงข้อนี้เป็นเท็จตอบข้ององูปั๊บเลยนะคิดอย่างนี้เลยไม่ต้องคิดยากนะครับการบริหารจัดการชั้นเรียนต่อไปดูข้อที่2ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการบริหารจัดการชั้นเรียนเนี่ยคือข้อใดผลตัวนี้คือตัวแปรผลใช่ไหม ผล การบริหารจากการบริหารจัดการชั้นเรียนเราทราบว่าชั้นเรียนเนี่ยมันมีอยู่2อย่าง ใช่ไหม กายภาพกับประสิทธิภาพเท่านั้นเองผลมันก็จะเกิดขึ้น2อย่างเนี่ยอันเนี้ยเพราะ2อย่างเนี่ยคือเหตุ ใช่ไหมคือชั้นเรียนเนี่ย2ประเภทนั่นเองคือหลักการผลได้รับก็เกิดขึ้น2อย่าง ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีสุข ความปลอดภัย นะครับความปลอดภัยของผู้เรียน นะครับช่วยให้ครูกำกับดูแลได้อย่าง ได้ผู้เรียนได้อย่างมีระบบ นะครับผู้เรียนมีความประพฤติเรียบร้อยดีขึ้น นะครับโรงเรียนได้รับรางวัลเพราะฉะนั้นผลที่จะได้รับจากการห้องเรียนเนี่ยไอ้ตัวนี้เกี่ยวกับห้องเรียนไหมไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นส่งเสริมผู้ การเรียนรู้อย่างมีระบบตัวนี้ก็คือเป็นห้องเรียนเชิง ประสิทธิภาพ นะคือข้อนี้เลย ส่วนความปลอดภัยของนักเรียนโต๊ะเก้าอี้อาคารเหมาะสมก็เป็นเรื่องความปลอดภัยเป็นกายภาพนะผลมันเหตุมันมีอยู่2ข้อผลก็ได้รับ2ข้อตอบข้อกอไก่ปุ๊บเลย เท่านั้นเองเวลาสังเกตทำข้อสอบ การบริหารจัดการชั้นเรียนเนี่ยง่ายมากเลยได้แต้มฟรีอย่าไปคิดลึกนะครับ ข้อที่3รูปแบบการจัดการชั้นเรียนที่ดีสอดควรเป็นไปตามข้อใดรูปแบบการจัดการชั้นเรียนรูปแบบการจัดการชั้นเรียนเนี่ยมี2อย่างก็1กับ2ก็คิดเท่านี้ สื่อก็เหมือนกันนะสื่อเนี่ยมีรูปธรรมกับนามธรรมก็คิดเท่านี้ เป็นไปตามก็หนึ่งกจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนอย่างเงี้ยเราก็แทนค่าปั๊บเอ้ย1คืออะไรกายภาพ ไอ้ตัวนี้ก็ต้องอันนี้คืออะไรประสิทธิภาพไงไอ้ตัวนี้ก็ท่านก็แทนค่าปั๊บเลยอ๋อกายภาพ ผ่าน ส่งเสริมมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียนเป็นอะไร ประสิทธิภาพ ผ่าน ตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพร้อมใช้ตรวจสอบความในห้องตัวนี้เป็นอะไรกายภาพ ปลอดภัยอยู่เสมอเป็นเรื่องกายภาพก็ได้ งองูผ่านเห็นไหมอันนี้คือผลของมันเลยเราดูเท่านี้เป็นก็ได้ทุกข้อ ห้องเรียนนะอย่าไปเล่าให้ใครฟังบอกโอ้โหกาสนุกคะแนนอะไรคิดเท่านี้ นะครับข้อที่4ผลที่คาดว่าจะได้รับผลที่คาดว่าจะได้รับ อันนี้คือผล ได้รับจากอะไรที่ครูจัดทำข้อมูลสารสนเทศเอกสารประจำชั้นเรียนตัวเนี้ยคือเอกสารประจำชั้นเรียน2เนี่ยคือเหตุตัวนี้คืออะไรอ่ะจัดทำข้อมูลสารสนเทศเอกสารประจำชั้นเรียนคือห้องเรียนเชิง กายภาพหรือประสิทธิภาพข้อนี้เชิงกายภาพหรือประสิทธิภาพก็คือ เป็นห้องเรียน เป็นห้องเรียนเชิงอะไรเชิงกายภาพ คือเป็นอะไรเนี่ยข้อมูลสารสนเทศและเอกสารตัวนี้เป็นกายภาพ อ๋อผลมันก็เกิดจากกายภาพไงจัดทำจัดทำนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำข้อมูลนะจัดทำตกคำว่าข้อมูลเป็นรายบุคคลยังไม่ตอบคำว่าสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นไม่ผ่าน เอกสารประกอบชั้นเรียนถูกต้องครบถ้วนตัวนี้ก็เป็นอะไร กกับขอตัวนี้ก็คือเป็นแค่เหตุเท่านั้นเองไม่ใช่ผลที่จะได้รับ ก็คือข้อมูลสารสนเทศ ผลที่จะเกิดจากห้องเรียนประเภทนี้คือนำข้อมูลสารสนเทศเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเหตุเนี่ยไปใช้คำเนี้ยคือผล ในการพัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพเป๊ะเลยเนี่ยคือผลของมันผลที่จะได้รับเนี่ยคาดว่า ครูมีการทำงานเป็นระบบถูกต้องตัวนี้ได้เหตุ ตอบข้อกข้อขอและข้องอเนี่ยได้เหตุตอบข้อคอเนี่ยคือได้ผลที่คาดไว้รับคือนำไปใช้ ห้องเรียนกายภาพ กาข้อคอควายปั๊บเลยสบาย5ครับ การจัดการชั้นเรียนมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือข้อใดการจัดการชั้นเรียนเนี่ย คือเหตุ มีวัตถุประสงค์เนี่ยคือผลของมัน สำคัญที่สุดเนี่ยเอาออก ไม่ต้องไปคิด เราก็ไปตีความเอ้ยชั้นเรียนเนี่ยมี2อย่างนะ1กายภาพ2คืออะไรประสิทธิภาพคิดตัวนี้เลย ผลของมันหรือจุดมุ่งหมายของมันก็เพื่อ2อย่างเนี่ยเพื่อพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนเนี่ยก็ พอได้นะแต่กว้างเพื่อส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้คำนี้เป็นประสิทธิภาพ เพื่อการเรียนการสอนของครูที่ดีไม่เกี่ยวกับกายกับประสิทธิภาพเป็นแบบอย่างของผู้เรียนไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวตัวนี้จึงไม่เกี่ยวอันนี้เป็นห้องเรียนอะไรห้องเรียนมี2อย่างใช่ไหมวัตถุประสงค์ก็เกิดขึ้น2อย่างแต่ตัวนี้เอามา1ตัวเลือกก็ตอบข้อขอไข่ไม่จบ โอ้ห้องเรียนนี้ได้แต้มฟรีนะอาจารย์นะทำความเข้าใจตามนี้ถ้าไม่ต้องไปจำไปจงอะไรแล้ว นะครับต่อไปข้อ6ครับข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ที่จะได้รับจาก การจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนไม่ใช่ประโยชน์ เนี่ยคือผล ไม่ใช่ผลของอะไรจัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนเราก็มาดูว่าเนี่ย2เนี่ยคือเหตุ สภาพแวดล้อมในชั้นเรียนทั้งมาดูคำว่าสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนเป็นชั้นเรียนอะไร กายภาพหรือประสิทธิภาพเราก็รู้ทันทีว่าเป็นชั้นเรียนกายภาพ ผลมันก็เกิดจากกายภาพเนี่ยจะไปเกิดอย่างอื่นไม่ได้นะ ส่งเสริมให้กระบวนการจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าตอบกอไก่แน่นอนข้อนี้ต้องเป็นอะไรเป็นห้องเรียนประสิทธิภาพ มันต้องไม่ใช่ ช่วยสร้างความสนใจใฝ่รู้ของผู้เรียนเนี่ยประสิทธิภาพนะ ช่วยสร้างเสริมความมีระเบียบวินัยแก่นักเรียน ช่วยให้นักเรียนได้เรียนเก่ง ได้เรียนเก่งเป็นคนดี เป็นคนที่มีความสุข มีระเบียบวินัยเนี่ยแปลว่าอะไรแปลมีระเบียบวินัยเนี่ยข้อนี้ก็ต้องเป็นประสิทธิภาพ ส่วนนักเรียนเก่งดีมีสุขเกี่ยวกับห้องเรียนไหม ไม่เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นกายภาพเนี่ยคือเหตุผลเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยคือผลนั่นเอง ข้อกขอขอเนี่ยคือผลคือประโยชน์ นะครับส่วนข้องอเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวก็ห้องเรียนมี2อย่างกายภาพคือเหตุประสิทธิภาพคือผลนะเป๊ะๆเลย ให้ดูอย่างเงี้ยอย่าไปดูให้ยากดูให้ปวดหัวนะไอ้ตัวเนี้ยได้แต้ม ต่อไปข้อที่7ท่าน บุคคลบรรยากาศที่ไม่พึงประสงค์ ไม่พึงปรารถนาของนักเรียนในชั้นเรียนน่าจะเป็นตามข้อใด บรรยากาศที่ไม่พึงปรารถนา ครับไม่ปรารถนาของนักเรียน ในชั้นเรียนน่าจะเป็นตามข้อใดเนี่ยไม่ต้อง ในชั้นเรียนไม่พึงปรารถนาตัวนี้เราก็บอกเฮ้ยในชั้นเรียนชั้นเรียนอะไร บรรยากาศไม่พึงปรารถนาเนี่ยคือผล ของอะไรชั้นเรียนครับ ชั้นเรียนอะไรไม่พึงปรารถนาแน่นอนเรารู้ทันทีว่าอ๋อเนี่ยชั้นเรียนประสิทธิภาพ ถ้าแบบนี้ขาดประสิทธิภาพก็ไม่พึงปรารถนาเป็นชั้นเรียนประสิทธิภาพ ครับถ้าท้าทายอิสระเนี่ยคือประสิทธิภาพคือประสิทธิภาพ ยอมรับนับถืออบอุ่นตัวเนี้ยประสิทธิภาพ สนุกสนานเคร่งครัดในระเบียบ บรรยากาศแห่งการควบคุมและความสำเร็จเนี่ยใช่แต่ว่าถ้าเมื่อใดเนี่ย สนุกสนานแล้ว ได้แต่ว่าเคร่งครัดในระเบียบเนี่ยก็ขาดบรรยากาศที่ไม่พึงปรารถนา ก็ปฏิเสธห้องเรียนเชิงประสิทธิภาพนั่นเอง นะขาดบรรยากาศก็ข้อนี้ก็ตอบข้อขอควายปั๊บเลยเท่านั้นเองก็คือไม่พึง ข้อ 8 บรรยากาศห้องเรียนทางกายภาพที่ดีถ้าเจอแบบนี้ปั๊บเนี่ยง่ายไหมถามแบบความรู้เลย ที่ดีเนี่ยเราสรุปไม่ได้หรอกไม่ต้องไปสนใจแต่ว่ากายภาพเนี่ยแปลว่าห้องเรียนแบบที่1เลยคือกายภาพ คืออะไรสมองเราก็โต๊ะเก้าอี้ ห้องเรียนป้ายนิเทศเนี่ย มีโต๊ะเก้าอี้นักเรียนเป็นระเบียบนะได้ บุคลิกของครูพฤติกรรมการสอนตัวเนี้ยเป็นอะไรเป็นห้องเรียนอะไรห้องเรียนเชิงประสิทธิภาพ เทคนิคการสอนของครูปกครองนักเรียนเป็นห้องเรียนประสิทธิภาพ ปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนเป็นห้องเรียนประสิทธิภาพเมื่อใดเรากาข้อขอไข่กับคอควายเป็นห้องเรียนประสิทธิภาพทั้งหมดเลย แต่ถ้าตอบว่าห้องเรียนกายภาพที่ดีก็นี่ไงโต๊ะเก้าอี้นักเรียนเป็นระเบียบ แปลว่ากายภาพไหมเป๊ะเลยตอบข้อกอไก่ ดูเท่านี้ไม่ยากเลยสบายสนุกนะข้อสอบชุดเนี้ย ข้อที่9ครับข้อใดคือการจัดบรรยากาศทางจิตวิทยาถ้าเจออย่างเงี้ยถ้าเราบรรยากาศทางจิตวิทยาตัวเนี้ยเรารู้เลยว่ากำลังเพ่งไปที่ห้องเรียนประสิทธิภาพ ป้ายนิเทศ สภาพห้องเรียนปฏิสัมพันธ์มุมต่างๆท่านจะเห็นคำว่าป้ายนิเทศ เห็นคำว่าสภาพห้องเห็นคำว่ามุมต่างๆในชั้นเรียนตัวเนี้ย3คำตัวเนี้ยคือกายภาพ ส่วนคำว่าปฏิสัมพันธ์คำนี้คือจิตวิทยาหรือห้องเรียนเชิงประสิทธิภาพนั่นเอง ดูเท่านี้เลยง่ายๆ ได้แต้มตอบข้อคอควายปั๊บเลย ผ่านนะครับผ่านนะครับไม่มีความซับซ้อนเลยอันนี้เป็นงานวิจัยทุกมหาลัยทุกสถาบันในการสอนวิชาครูเนี่ยก็สอนในเรื่องการบริหารจัดการชั้นเรียนก็ห้องเรียนมีอยู่2อย่างเนี่ยเหตุและผล เหตุคือกายภาพผลก็คือต้องเกิดประสิทธิภาพนั่นเอง ต่อไป10ครับ จุดประสงค์ของการจัดการชั้นเรียนที่ดีจุดประสงค์เนี่ยคือผล จัดการชั้นเรียนก็มีอยู่2อย่างกายภาพกับชั้นเรียนประสิทธิภาพคือเท่านี้เอง นะครับเพื่อสร้างความรู้ทุกด้าน เพื่อสร้างลักษณะนิสัยที่ดีงาม เพื่อความเป็นประชาธิปไตยเอื้อต่อหลักสูตร ไอตัวอย่างเงี้ยมันกว้างมากเลยมันกว้างมากเลยเสริมสร้างเสริมลักษณะประชาธิปไตยในหลักสูตรตัวเนี้ย กำลังแปลว่ากำลังเจาะจงไปห้องเรียนแบบที่2คือประสิทธิภาพครับ ประสิทธิภาพก็นั่นเอง สร้างความรู้ทุกด้านลักษณะนิสัยประชาธิปไตยตอบข้ององูปุ๊บถูกเลย ห้องเรียนประสิทธิภาพ ผ่านนะครับข้อที่11ครับลักษณะของชั้นเรียนที่ไม่ดี ลักษณะของชั้นเรียนที่ไม่ดีตัวเนี้ย มันเรายังตีไม่ได้เราก็รู้ว่าชั้นเรียนเนี่ยมีอยู่2ลักษณะเท่านั้นเองกายภาพกับประสิทธิภาพ มีสีสันน่าสนใจถ่ายเทอากาศ ตัวนี้รู้ทันทีว่าเป็นห้องเรียนประเภทที่1คือกายภาพ รู้เลยเฮ้ยใช่ โต๊ะเก้าอี้เอื้อต่อการเรียนรู้ประโยชน์คุ้มค่าเป็นห้องเรียนเชิงแบบที่1คือกายภาพ ครูควบคุมนักเรียนให้อยู่ในระเบียบอย่างเคร่งครัดคำว่าควบคุมนักเรียนให้อยู่ในระเบียบอย่างเคร่งครัด2อย่างนี้ปฏิเสธห้องเรียนประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพครับไอ้ตัวเนี้ยปฏิเสธห้องเรียนประสิทธิภาพส่วนคำว่าอบอุ่นเป็นกันเองคือห้องเรียนประสิทธิภาพตัวที่ปฏิเสธคือไม่ดีใช่ไหมเนี่ยปั๊บเลยไม่ใช่ห้องเรียนจิตวิทยาเราก็ตอบข้อคอควายปั๊บเลย นะครับก็ตามนี้เลย ต่อไปดู12ครับรูปแบบการจัดการชั้นเรียนที่ครูเป็นศูนย์กลางเป็นรูปเป็นผู้นำการเรียนรู้เป็นรูปแบบชั้นเรียนเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าใจ รูปแบบชั้นเรียนนะใช่ไหมกายภาพกับประสิทธิภาพแล้วทีนี้เราไปดูรูปแบบถ้าแบบครูเป็นศูนย์กลางเขาเรียกว่าเป็น teacher center เนี่ยนะเป็น teacher เนี่ย นะครับแล้วก็ผู้เป็นผู้นำการเรียนรู้เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นรูปแบบการเรียนแบบโบราณ คำว่าแบบโบราณเนี่ยเป็นกลุ่มการจัดการเรียนรู้แบบสารัตถนิยมกับนิรันตรนิยม นะครับเป็นห้องเรียนแบบอะไรแบบบรรยายครูเป็นศูนย์กลางเนี่ยคือแบบบรรยายไง แบบบรรยายตัวเนี้ย Teacher Center ก็คือแบบธรรมดา นะครับมันมีอยู่2แบบเนี้ยคือแบบธรรมดา2แบบนวัตกรรมแบบนวัตกรรมเนี่ยเป็น Child Center ไอ้ตัวเนี้ยไม่เกี่ยว ห้องเรียนมีอยู่2รูปแบบ ไอ้ถ้าแบบนวัตกรรมเนี่ยเป็น Child Center แบบธรรมดาหรือแบบบรรยายเป็น Teacher Center โจทย์อยากได้อะไรครูเป็นศูนย์กลางกาข้ององูปั๊บเลย ต่อไป13ครับ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญควรจัดรูปแบบการจัดชั้นเรียนลักษณะใดการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญรูปแบบชั้นเรียนตัวเนี้ย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญต้องเป็นแบบ Child Center ใช่ไหม เป็น Child Center เลยเป็น Child Center ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นะครับแบบจัดชั้นเรียนก็ต้องเป็นชั้นเรียนแบบนวัตกรรม ไอ้แบบนวัตกรรมถ้าความหมายหนึ่งเนี่ยตัวนี้ทุกวันนี้ก็เรียกว่าประสิทธิภาพนั่นแหละ ถ้าแบบธรรมดาตัวเนี้ยก็จะเป็นห้องเรียนแบบมาแบบกายภาพปกติ แบบกายภาพเพราะฉะนั้นแบบนวัตกรรมจึงเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โต๊ะเก้าอี้ครูนักเรียนอยู่ตรงไหนก็ได้ในห้อง หรือไม่เรียนในห้องก็ได้นะเป็นประสิทธิภาพเป็นนวัตกรรมข้อกอไก่ แบบธรรมดาครูเป็นศูนย์กลางก็อันเดียวกันกับธรรมดา ชั้นที่โต๊ะครูอยู่หน้าชั้นโต๊ะนักเรียนอยู่หลังก็อันนี้อันเดียวกันหมดเลยความหมาย ไม่ใช่ทั้ง3ตอบข้อกอไก่ ครับ14ครับชั้นเรียนที่ครูเป็นผู้กำกับ แนะแนวนักเรียนเป็นผู้แสดงบทบาท เหมาะสำหรับการจัดชั้นเรียนเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าชั้นเรียนแบบนวัตกรรมเนี่ยก็คือแบบประสิทธิภาพนั่นแหละ ถ้าชั้นเรียนแบบ กายภาพก็คือเป็นชั้นเรียนแบบเดิมเป็นแบบธรรมดา เป็นกายภาพ ก็อันเดียวกันเลยทำความรู้เกี่ยวข้องไปอันเดียวกันถ้าครูเป็นศูนย์กลางเนี่ยเป็นผู้เป็นไงครูเป็นผู้กำกับแนะแนวและเป็นผู้แสดงบทบาท นักเรียนเป็นผู้แสดงบทบาทเนี่ยเป็นอะไรเป็น active ไง เป็น active learning active learning เพราะฉะนั้นครูเป็นศูนย์กลางเขาเนี่ยผิดนักเรียนเป็นศูนย์กลางก็ถูกนักเรียนร่วมทำกิจกรรมระหว่างการเรียนการสอน อันนี้ไม่ใช่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงอันนี้เป็นกิจกรรมตัวหนึ่งเนี่ยแต่รูปแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ Child Center นะครับคือตรงนี้ตอบข้อขอไข่ ต่อไปดู15ครับ ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลสารสนเทศในชั้นเรียน ข้อมูลสารสนเทศในชั้นเรียนก็เป็นชั้นเรียนอีกแบบหนึ่งเราจะแทนค่าว่าข้อมูลสารสนเทศเนี่ยมันเป็น Data ใช่ไหมก็คือกายภาพ มันเป็น Data นะครับ เอกสารประจำวิชาใช่ปพ.1 ปพ.3 ใช่ สมุดรายงานการพัฒนาตนเองของครูข้อมูลนักเรียนครับเพราะฉะนั้นในชั้นเรียนเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับผู้เรียน หรือนักเรียนทั้งหมดเลย นะครับสมุดรายงานการพัฒนาตัวเองของครูตัวนี้จึงไม่เกี่ยวกับผู้เรียนในชั้นเรียนเป็นข้อมูลของนักเรียนทั้งหมด นะครับตอบข้อคอควายผ่านนะครับ ต่อไปท่านไปดูข้อที่16ครับ ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ นะครับประจำวิชาไม่เกี่ยวข้องกับการจัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำชั้น หรือประจำวิชา นะครับไอ้นี้แน่นอนเรารู้เลยว่าเป็นถ้าเป็นห้องเรียนก็กายภาพ เป็นข้อมูลเป็น Data จำแนกข้อมูลที่จำเป็นใช่ไหม Data จัดทำข้อมูลเอกสารประจำชั้นถูกต้องครบถ้วนก็ใช่ สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนได้ไหม ใช่นำไปใช้ในการพัฒนางานครู นำพัฒนางานครูสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบคำว่าข้อมูลสารสนเทศในประจำชั้นเนี่ยจำแนกข้อมูลที่จำเป็น ทำข้อมูลประจำชั้นถูกต้องครบถ้วนนี้คือเหตุ เหตุ ส่วนผลที่จะเกิดเนี่ยก็คือนำไปใช้ในการพัฒนางานครูนั่นเองข้อมูลพวกนี้พัฒนางานครูอันนี้คือผล แต่ว่านำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยก็ไอตัวเนี้ยก็จะไม่เกี่ยวข้องไม่สอดคล้อง สารสนเทศไม่ได้มีความจำเป็นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการนำไปพัฒนาผู้เรียนแต่ว่าไปใช้ในการพัฒนางานครู นะครับประจำชั้นเรียนนะข้อตอบข้อคอควาย ครับ ต่อไปท่านดู17ครับ ผลดีที่คาดว่าจะได้รับจากการจัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำชั้นเรียนคือผลดีนะผลที่จะได้รับ จากการจัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำชั้นเรียนเนี่ยคือข้อใด อันนี้คืออะไรกายภาพ จัดหมวดหมู่จำแนกอันนี้คือเป็นหลักการตัวนี้ต้องเป็นเหตุเขาถามผลนะ มีข้อมูลถูกต้องครบถ้วนพร้อมใช้นี่ก็เป็นเหตุ จัดสารสนเทศครูมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพ นะครับครูมีการทำงานที่มีประสิทธิภาพเขาบอกว่าผลดีใช่ไหม มีการทำงานที่มีประสิทธิภาพนี่ก็คือเหตุ ส่วนนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน นำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนก็คือผลที่จะได้รับจากการพัฒนาสารสนเทศ นะครับก็ตอบข้ององู ผ่านนะครับ ทีนี้ท่านดูตัวนี้ผลดีที่คาดว่าได้รับเนี่ยข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน พัฒนางานครูโอข้อ16เนี่ยในท้ายเล่มแสดงว่าเคลื่อนแล้วล่ะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ย้อนกลับไปดูข้อ16นิดนึงข้อนี้ คือเหตุของมันจำแนกข้อมูลในใช่และจัดทำข้อมูลในใช่ แล้วก็ผลที่รับคือนำไปใช้พัฒนาส่วนคำว่านำไปใช้ในการพัฒนางานครูเนี่ยไม่ใช่ นะครับถ้าในเฉลยท้ายเล่มเป็นงองูเนี่ยอาจารย์แก้คอควายเนี่ยอาจารย์แก้นะคือตัวนี้อันนี้คือเหตุเลย อันนี้คือผลที่จะได้รับ นะครับนำไปใช้ในการพัฒนางานครูไม่เกี่ยวกับการพัฒนาสารสนเทศเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์แก้เลยนะครับข้อ16นะครับในเฉลยท้ายเล่มไม่เป็นผมหาอยู่ตอนนั้นนะว่าเอ๊ะตรงเนี้ยที่มันไปคาดเคลื่อนอยู่ตรงไหนมันเพิ่งมาเจอเนี่ยนะอาจารย์คือข้อนี้แหละ นะครับข้อนี้ใช่เพราะว่าข้อ17จัดหมวดหมู่เป็นข้อมูลถูกต้องก็คือเหตุก็อันเดียวกันเนี่ย นะครับเพิ่งมาเจออาจารย์นะส่วนครูมีงานประสิทธิภาพเนี่ยจะไม่เกี่ยวแต่ว่านำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนเพราะเป็นข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนนั่นเอง นะครับก็ถูกตามเนี้ยคือถูกตามนี้เลย นะครับแปลว่าในเฉลยข้อ16เนี่ยเคลื่อนละผมหาอยู่มันไม่เจอเพิ่งมาเจอเนี่ยนะก็เคย ติวเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเคยคอมเมนต์ตรงนี้ไว้อยู่ นะครับข้อนี้ไม่เกี่ยวพัฒนางานครูนะครับ ผ่านนะครับข้อนี้ข้อที่17เนี่ยข้อ ในชั้นเรียนก็ผลที่คาดไว้รับเนี่ยคือผลก็ตอบข้ององูซะต่อไปข้อ18 ข้อใดไม่ใช่เอกสารประจำชั้นเรียนเอกสารประจำชั้นประจำปพ.1นะครับปพ.1กับปพ.2ปพ.เนี่ยมันจะมีอยู่3ใช่ไหมคือปพ.1ปพ.2แล้วก็ปพ.3ไอ้ปพ.2เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่2อัน แต่ถ้าปพ.1กับปพ.3เนี่ยจะมีอยู่3อันเนี้ยจะมีอยู่3ส่วนปพ.2เนี่ยมีอยู่แค่2แตกต่างนิดหนึ่ง นะครับนี่คือปพ.เพราะฉะนั้นเนี่ยปพ.เนี่ยคือแบบประเมิน แบบประเมินผลการเรียนของเรียนปพ.1ปเนี่ยก็จะใช้สำหรับ แบบสำหรับประถม นะครับปพ.1บตัวนี้คือภาคบังคับใช่ไหมภาคบังคับ จบม.3 ปพ.1พจบขั้นพื้นฐาน อันนี้คือจบประถม จบ ภาคบังคับ ก็คือ ตัวนี้จบขั้นพื้นฐาน นะครับอันนี้ก็เลยเป็นปพ.1ปปพ.1บปพ.1พ นะครับ ระเบียนแสดงผลการเรียนไอ้ตัวนี้คือระเบียน แสดง ผลการเรียน คือปพ.ระเบียนปพ.1นะครับระเบียนแสดงผลการเรียนก็ไอ้ตัวเนี้ยปพ.1ปบแล้วก็พส่วนตัวเนี้ยไม่มี มีแค่3เท่านี้ นะครับปพ.1นะตอบข้ององูส่วนปพ.2เนี่ยคือวุฒิ เขาเรียกว่าวุฒิหรือประกาศนียบัตร ประกาศนียบัตร ครับ อันนี้ก็จะมีอยู่2วุฒิหรือประกาศนียบัตรเนี่ยจะให้อยู่2ระดับเท่านั้นคือ1จบภาคบังคับ2จบขั้นพื้นฐาน นะครับ ก็จะได้ปพ.2ซึ่งมีอยู่2ใบเขาบอกว่าใช้สำหรับการจบการศึกษาระดับใดภาคบังคับ ขั้นพื้นฐานก็ถูกแต่ว่าภาคบังคับกับขั้นพื้นฐานก็จะมีปพ.2บ ก็จะมีอยู่2ใช่ไหมแสดงว่าปพ.2ยังมีอยู่2ปพ.2บกับปพ 2 พจบภาคบังคับกับจบขั้นพื้นฐานปพ2นี่จะมีอยู่แค่2นะครับข้อนี้ไม่ใช่ข้อนี้ไม่ใช่ตอบข้อคอควาย ผ่านนะครับนี่คือปพ2นะ ก็เป็นข้อมูลในชั้นเรียนกัน นะครับในชั้นเรียน ข้อ20ครับการกำกับ ชั้นการดูแลชั้นเรียนหรือประจำวิชาถือว่าเป็นหน้าที่ครู ข้อใดไม่จริงแปลว่าเท็จใช่ไหมหน้าที่ครูเนี่ยถูกไหมจริง บันทึกข้อมูลผู้เรียนดูแลสุขภาพผู้เรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือแนะแนวการศึกษาต่อ ครูรายงานความประพฤติไม่ดีของผู้ปกครองให้ผู้ปกครองทราบ บันทึกข้อมูลแล้วก็เป็นหน้าที่ระบบในชั้นเรียนตัวนี้แปลว่าชั้นเรียนเราก็นึกถึงสองอย่างนี้ว่ากายภาพกับประสิทธิภาพอันนี้คือกายอันนี้คือประสิทธิภาพ ถ้าบันทึกข้อมูลของผู้เรียนก็จะเป็นเรื่องกายภาพ ดูแลสุขภาพของผู้เรียนก็เป็นเรื่องประสิทธิภาพ มีระบบดูแลแนะแนวศึกษาต่อก็เป็นเรื่องของ ประสิทธิภาพ ควบคุมรายงานที่ไม่ดีของเด็กต่อผู้ปกครองตัวนี้เป็นการปฏิเสธขาดบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองของห้องเรียนประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพเลย คือตรงนี้ปฏิเสธตรงนี้เลย ไม่ใช่อย่างนี้เราก็ตอบข้ององูปั๊บเลย นะครับก็คือไม่จริงตรงนี้ผ่าน ก็ห้องเรียนเนี่ยเก็บง่ายๆเลยนะอาจารย์ฟังให้เข้าใจดีๆแล้วเดี๋ยวออกมาดับ5ข้อ7ข้อเนี่ยได้สบายเลยเอาเท่านี้ห้องเรียนอย่าไปดูเยอะ ดูเยอะแล้วอ่านก็จำเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเอาหลักการมันเท่านี้เข้าไปทำข้อสอบ ห้องเรียนเนี่ยเราก็จะได้5แต้มฟรีๆละออก7ก็ได้7นะครับ